เรื่องราชสีห์กับแมว มีโศลกว่า ไม่ควรทำให้นายพ้นจากการพึ่งบ่าวเลย เพราะทำให้ท่านพ้นพึ่งเสียเมื่อไร บ่าวก็จะเข้าแบบแมวทัทิกัน มีราชสีห์ตัวหนึ่งชื่อมหาวิกรม อยู่บนเขาอันพุทธสิงขรในป่าอุนตราบท เมื่อนอนหลับอยู่ในซอกเขา มีหนูตัวหนึ่งขึ้นไปแทะขนสร้อยคอ ราชสีห์ตื่น เห็นขนสร้อยคอขาด โกรธจะตะครุบ แต่ไม่ทัน หนูวิ่งลงซอกเล็กไปแล้ว จึงนอนคิดว่าทำอย่างไรดีหนอ มีสุภาษิตบทหนึ่งว่า ผู้ใดปราบศัตรูกะจ้อยร่อยด้วยความกล้ากล้าไม่สำเร็จ เมื่อประสงค์จะปราบให้ได้ ก็จำต้องหาผู้ที่พอสมเป็นคู่ปราบมาบำราบ คิดดังนี้แล้วจึงออกไปหมู่บ้าน ชักชวนแมวชื่อทัทิกัน โดยสัญญาจะให้มังสะและอาหารอื่นๆ วิงวอนกันอยู่นาน จึงพาไปซอกเขาของตน แต่นั้นมาหนูก็ไม่กล้าออกมารบกวน เมื่อราชสีห์ไม่ถูกกัดขนสร้อยคอ ก็นอนหลับเป็นสุข อย่างไรก็ดี เมื่อราชสีห์ได้ยินเสียงหนู ก็เพิ่มเติมรางวัล มังสะแปลกๆแก่แมวนั้นทุกคราว ถึงคราวที่หนูอดอาหารเต็มที่ เพราะต้องทนอยู่แต่ในรู ทนไม่ไหวแข็งใจออกมา แมวก็โดดเข้าตะครุบกัดกินเสีย ครั้นราชสีห์ไม่ได้ยินเสียงหนูอีกแล้ว นับว่าไม่ต้องการใช้แมวอีกต่อไป จึงเฉยเมยในเรื่องอาหารแมว เพราะฉะนั้นจึงมีโศลกว่า ไม่ควรทำให้นายพ้นจากการพึ่งบ่าวเลย เพราะทำให้ท่านพ้นพึ่งเสียเมื่อไร บ่าวก็จะเข้าแบบแมวทะทิกัน